มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โปรดเกล้าให้ถอดยศทหารเรียกคืนเครื่องราช 8 รายประพฤติชั่วร้ายแรง 26 เมษายน 2567 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่อง พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ถอดยศทหารและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์จำนวน 8 ราย มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ถอดนายทหารสัญญาบัตรสังกัดกองทัพบกจำนวน 8 รายออกจากยศทหารตามมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติยศทหารพุทธศักราช 2479 และแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติยศทหาร พศ 2501 ประกอบระเบียบกระทรวงกลาโหมว่าด้วย ผู้ซึ่งไม่สมควรจะดำรงในยศทหารและบรรดาศักดิ์ พศ 2507 ข้อ 2 และข้อ 4 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่นายทหารสัญญาบัตรทั้ง 8 รายได้รับ พระราชทานทุกชั้นตราตามข้อ 6 และข้อ 7 1. พันโทคงศักดิ์หรือนิทันสุดสวัสดิ์ออกจากยศทหารตั้งแต่ 13 มีนาคม 2567 เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วร้ายแรง และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น ติตาภรณ์ช้างเผือก ติตาภรณ์มงกุฎไทย จตุรถาภรณ์มงกุฎไทย และเหรียญจักรมาลา 2 พันโทสมพงษ์ทับทอง ออกจากยศทหารตั้งแต่ 20 มีนาคม 2567 เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วร้ายแรง และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นติตาภรณ์ช้างเผือก ติตาภรณ์มงกุฎไทย จตุรถาภรณ์มงกุฎไทย และเหรียญราชการชายแดน 3 พันโทวิสัยสมบูรณ์ทรัพย์ ออกจากยศทหารตั้งแต่ 25 มีนาคม 2567 เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารฐานขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา ซึ่งสั่งโดยชอบด้วยกฎหมายเป็นเหตุให้ราชการเสียหายอย่างร้ายแรง และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นติตาภรณ์ช้างเผือก ติตาภรณ์มงกุฎไทย จาตุรถาภรณ์ช้างเผือก จตุรถาภรณ์มงกุฎไทย และก็เหรียญจักรมารา 4 พันตรีจักรพันธ์ วาสนโกมุตออกจากยศทหารตั้งแต่ 25 ธันวาคม 2561 เนื่องจากต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกในความผิดต่อพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ ความผิดต่อพระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ ความผิดต่อพระราชบัญญัติวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท ความผิดต่อพระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิดดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน ความผิดตามประกาศหรือคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติลหุโทษ คดีถึงที่สุดเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2561 และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นติตาภรณ์มงกุฎไทย จตุรถาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรมาลา 5 ร้อยโทเริงศักดิ์สะการออกจากยศทหารตั้งแต่ 22 มิถุนายน 2566 เนื่องจากกระทำความผิดฐานหนีราชการทหาร ในเวลาประจำการและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทยและเหรียญจักรมาลา 6 ร้อยโทสุฉันท์สุวรรณราชออกจากยศทหารตั้งแต่ 2 มกราคม 2567 เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วร้ายแรงและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเหรียญทองช้างเผือกและเหรียญจักรมาลา 7 ร้อยโทสุรชัย คุ้มหน่อแนว ออกจากยศทหารตั้งแต่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วร้ายแรงและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นจตุรถาภรณ์มงกุฎไทย เหรียญทองช้างเผือกและเหรียญจักรมาลา 8 ร้อยโทภานุชูจีนออกจากยศทหารตั้งแต่ 20 มีนาคม 2567 เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย เหรียญราชการชายแดน เหรียญทองช้างเผือกและเหรียญจักรมาลา ประกาศณวันที่ 25 เมษายน พศ 2567 ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ